สวัสดีครับ วันนี้คุณครูพงเพชรก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนเกี่ยวกับการใช้ this that แล้วก็ these those กันนะครับ ซึ่งทั้ง 4 คำนี้มีความหมายว่า นี่และก็นั่น this that ใช้กับคำนามเอกพจน์ these those ใช้กับคำนามพหูพจน์ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ This is a cat. นี่คือแมวหนึ่งตัว That is a dog. นั่นคือสุนัขหนึ่งตัว เมื่อน้องแมวเนี่ยได้ชวนเพื่อนมา เป็น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว เราจะแต่งประโยคว่า These are four cats. เหล่านี้คือแมว 4 ตัว ตรงโน้นมีน้องหมาและเพื่อนๆของมัน 3 ตัว เราจะแต่งประโยคว่า Those are three dogs. เหล่านั้นคือน้องหมา 3 ตัว ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องแมวหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ This is a cat. น้องแมวและเพื่อนๆ 4 ตัวอยู่ตรงนี้ These are four cats. น้องหมาอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว That is a dog. น้องหมาและเพื่อนๆ 3 ตัวอยู่ตรงนั้น Those are three dogs. นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้อยู่บ่อยๆนะครับ จะได้ใช้ this that these those ได้อย่างถูกต้อง วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ